สวัสดีครับ วันนี้ก็มี ปืนกระบอกใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกบนนะครับ แล้วเหนี่ยวไกลูกก็จะออก เห็นไหม เวลาเราใส่ลูกแล้วก็ ใส่ไปปุ๊บเราล็อกเลยก็ได้นะครับใช้นิ้วโป้งกด สับลูก ล็อกลูก นะครับ ตัวนี้ก็จะง่ายหมดปัญหาเรื่องลูกดอกเข้ายากเข้าไม่ได้นะครับกระบอกนี้ ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่นะครับ สามพันห้ารวมส่งนะครับไม่รวมอุปกรณ์ ถ้าอุปกรณ์ก็ เอาอะไรบ้างก็ บอกมานะครับ เราก็จะคิดแยกไปอันนี้เฉพาะตัวปืนนะครับ ตัวปืนก็จะมี มีปีกมีขาจับท่อนะครับ ไม่รวมอุปกรณ์นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้ทำรีวิวให้ดูที พอเราสับไกนกมันจะเด้งขึ้นมานะครับ เราสับไกตรงนี้นะครับ แต่เวลาเราเสียบลูกนะครับถ้าลูกดอกมัน เข้าไม่ได้หรือว่าเข้ายากนะครับเราล็อกข้างบนนี้เลยครับ ได้เหมือนกันนะครับ ก็เวลาเหนี่ยวก็สับ นกบนล็อกบน นะครับ นกบน ตัวนี้ปล่อยอยู่ สามพันห้ารวมส่งนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย กดข้างบนมากดตรงนี้นะครับ ล็อกปั๊บ สามพันห้านะครับ ก็ ทำช้าครับ นานๆมีของดีๆออกมาใช้สักทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงแบบ ออกจะเป็นทาง ปืนสั้นนะครับ ไม่ยาวนะครับ เน้นสำหรับยิงไวนะครับ น้ำหนักไม่น้ำหนักก็พอดีพอดีนะครับ ไม่หนักจนเกินไป นะครับผม ผมครับ